ส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงวันนี้นะคะ Mu X Ultimate ตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าคะเจ้าของธุรกิจนะคะ ออกรถวันเดียวทราบผลนะคะ และรับรถเลยไม่ต้องรอคันนี้นะว่าลูกค้ารอเลิกเท่านั้นเองนะคะ คันนี้พร้อมแต่งด้วย Mu X Ultimate สีขาวมุกนะคะ หล่อๆ พร้อมล้อด้วยนะ จัดทรงพร้อมโช้ค Profender ตัวยางเป็นนิงาน Nitto แบบนี้เลยนะคะ สเต็ป clean clean หล่อแบบ clean clean เลยนะคะคันนี้ใช้งบออกรถเบ็ดเสร็จไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ รับรถได้เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าเลยนะ อยากได้เท่าไหร่อยากดาวน์เท่าไหร่นะคะ แจ้งเซลเลได้เลยเดี๋ยวสอบสัมภาษณ์เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงกันว่าเป็นยังไงบ้างในการซื้อรถกับเซลเลนะคะ รวดเร็วทันใจอะไรยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่อิ๋วค่ะ วันนี้เป็นดาราเข้ากล้องกับเซลเลหน่อยนะคะพี่ติดตามเซลเลมาจากช่องทางไหนคะ
ก็เพจ
ดูเพจมาเนาะพี่เนาะที่บ้านนี่มี
ใช่
Isuzu อยู่หลายคันเลยใช่ไหมคะ
สามคัน Wow.
สามคันแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย อันนี้ทำอะไรอยู่คะพี่ธุรกิจ
เอ่อซื้อมะพร้าวส่งเข้าโรงงาน
เออ ขายส่งเลยนะพี่เนาะ
ขายส่งค่ะ
ที่บ้านมีกี่คันแล้วคะคันคอกนี่
คันก็
ใช้งานห้าคันได้ไหม
เอ่อใช้งานอยู่ใช้งานอยู่สามคัน
สามคันอันนี้เป็นรถครอบครัวคันแรกเนาะพี่เนาะ
คันที่สอง
คันที่สองแล้วโอ้โหก็ยังคือส่วนมากเป็น Isuzu ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทำไมถึงเลือกใช้ Isuzu คะพี่
มันแข็งแรงอ่ะ
ประหยัดน้ำมันอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทนทน
ทนด้วย เลิศตรงนี้แหละใช่ไหมคะแล้วก็ในการการทำงานของเซลเลนหลังจากที่ซื้อรถด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ตั้งแต่ติดตามกันมาเป็นยังไงบ้างรวดเร็วไหมกี่วันรู้ผลรถรอนานไหมคะ
<laughs> ก็โทรมาคุยวันเดียว
วันเดียว
วันที่สองติดต่อ เราก็เอ่อติดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมหยุด
อ่าเซ็นไฟแนนซ์
อ่า วันจันทร์รู้เรื่องเลย
เซ็นวันศุกร์วันจันทร์รู้เรื่องเลยแล้วก็รถไม่ต้องรอนะพี่เนาะ
ใช่ ไม่ต้องรอค่ะ
อ่าการันตีให้เลยรวดเร็วนะพี่เนาะ
เร็วเร็วมาก
ในการบริการช่วยรีวิวโซเลหน่อยค่ะพี่ในความรู้สึก
ก็ น่ารักค่ะนิสัยดี
คุยง่ายเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ง่ายเป็นกันเอง
เอา อ๋อขอบคุณมากเลยพี่ๆทั้งครอบครัวมากๆที่ให้โซเลดูแลนะคะ หวังว่าคันต่อๆไปจะมาหาโซเลอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ลูกค้าเป็นลูกค้า Isuzu อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่า Isuzu ดียังไงประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะคะ รถก็คือขายต่อได้ราคาด้วยเผื่อใครสนใจอยากเป็นครอบครัว Isuzu เหมือนพี่เขานะคะ ทักมาหาเซลเลได้เลยนะคะ การันตีการทำงานจากยอดขายหนึ่งทุกเดือนนะคะเซลเลเป็น top sales ที่นี่เจอกันคลิปหน้าจะส่งมอบเคสไหนทำอาชีพอะไร แต่งหล่อแบบไหนติดตามได้เลยไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ